สวัสดีคร
ไม่ลึกเกินไปนะครับ
ับ ผมพี่รันนะครับนะเกษตร
ว่า
สวนป่านะครับเกษตรสวนป่า
ประมาณไหน ไม่ให้ลึกจนเกินไปเพราะถ้าลึกมากเนี่ย
นะเพื่อ ชีวิตของเรานะครับวันนี้
จะไม่ไหว
ขอเปิดตัวนะครับขอเปิดตัว อะไรอะลุง
มะเขือพวงครับ
โอ้ตาจะปลูกมะเขือพวง
ก็เห็นอยู่ข้างถนน ไม่มีเจ้าของ
เอาได้นะ
เอาได้ เนี่ย โอ้ดินเป็นดินเหนียว
เอางี้เลยเหรอ
นี่ไง
โอ้โห
นี่เห็นปะมีรากเขาอยู่
ต้นอะไรเนี่ยนี่
เขาเรียกว่าต้นมะเขือพวงครับ
โอ้มะเขือพวง
ครับผม
หากินยากนะ
อุ้ยซื้อแพงจาน
เหรอ
แพงมาก ไม่ใช่ว่าซื้อนั่นนะ แต่นี่ขาย20 บาท
นั่นนะมันเผา ขุยมีเผาเผาโอเคละ ให้มันหายดังหน่อยโอเค สวยงาม มีลูกเลยเนี่ยปลูกแล้วมีลูกเลย ไม่ต้องรอนะครับนี่ปลูกแล้วมีลูก มะเขือพวงแบบนี้นะครับ ถ้าไม่รู้จักไปซื้อแกงเขียวหวานมา จะได้เห็นมะเขือพวงเลย เอาละตาสวยงาม
ได้แล้วจ้ะ โอเค